กองวัณโรค กรมควบคุมโรค ตอนที่ 5 การติดเชื้อวัณโรคระยะแฝง การติดเชื้อวัณโรคระยะแฝงคือ การได้รับเชื้อวัณโรคจากผู้ป่วย และเกิดการติดเชื้อในร่างกาย แต่ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน สามารถยับยั้งเชื้อวัณโรคได้ จึงไม่มีอาการป่วยหรือผิดปกติใด ๆ เกิดขึ้น และไม่สามารถแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นได้ ผู้ติดเชื้อควรได้รับการรักษาการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝงโดยการกินยา เพื่อป้องกันการป่วยเป็นวัณโรคในช่วง 2 ปี หลังจากการติดเชื้อทันที และเอ็กซเรย์ปอดทุก 6 เดือน จนครบ 2 ปี ดังนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด คือต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรง และอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเท เมื่อมีอาการไอ จาม ควรสวมผ้าปิดปาก ปิดจมูก เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่กระจายสู่ผู้อื่น ตรวจสุขภาพด้วยการเอ็กซเรย์ปอดอย่างน้อยปีละ1ครั้ง